ผมเชื่อว่าคนที่ดู How to Train Your Dragon มา ก็น่าจะสงสัยว่าทำไมพวกมังกรถึงกลัวปลาไหล โดยคำตอบก็คือ ถ้ากินเข้าไปมันจะหลอนครับ ซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้ว โดยตอนนั้นฮิคคับต้องหาส่วนผสมเพื่อปรุงยา และเอาไปรักษาคนทั้งหมู่บ้าน ซึ่งปลาไหลก็คือหนึ่งในนั้น เขาเลยต้องไปจับมา แต่ก็เสียท่าพวกมัน และตกลงไปในน้ำเขี้ยวกุดเลยต้องลงไปช่วย จนเผลอกลืนปลาไหลลงท้อง ทั้งๆที่มังกรส่วนใหญ่ไม่กล้าแตะพวกมันด้วยซ้ำซึ่งหลังจากนั้นมันก็เริ่มออกฤทธิ์ทำให้เสียสติ มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและดุร้ายเหมือนกับสัตว์ป่า เขี้ยวกุดที่รู้ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ จึงรีบหนีไปให้ไกลที่สุด เพราะไม่อยากทำลายฮิคคับ ซึ่งนอกจากอาการที่กล่าวมา มันก็ยังช่วยขยายประสาทสัมผัส คล้ายกับตอนที่ซูเปอร์แมนพลังตื่นในช่วงแรกๆ แถมยังพ่นไฟได้เกินขีดจำกัดของตัวเอง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุด จนฮิคคับที่ตามมาช่วยได้รับบาดเจ็บและสลบไป พอตื่นขึ้นมาก็เจอกับฟิชเลกพวกเขาเลยทำกับดักเพื่อจับเขี้ยวกุด ซึ่งก็ไปเจอมันอยู่อีกที่ฮิคคับจึงได้ขี่มันกลับมา ตรงจุดที่วางกับดักด้วยความทุลักทุเลจนสามารถจับมันได้ ซึ่งพวกเขาก็ปรุงยาทำให้เจ้าเขี้ยวกุดอ้วกปลาไหลออกมา จนกลับมาได้สติอีกครั้ง ซึ่งมีแค่มังกรเพลิงสลาตันเท่านั้น ที่กินปลาไหลชนิดนี้เป็นอาหาร แถมยังช่วยเพิ่มพลังให้อีกด้วย ซึ่งจุดอ่อนของพวกมังกรก็ยังมีอีกเยอะ ถ้าใครอยากรู้ก็กดเข้าไปดูคลิปเต็มได้เลยนะครับ